สวัสดีค่ะ P Plus แปดสิบเก้า Thailand เจอกันอีกเช่นเคยนะคะกับ โปรเน็ต Ais วัน ทู Call โปรเน็ตแบบไม่อั้น ไม่ลดสปีด ไม่จำกัดปริมาณ คลิปนี้นะคะ แอดจะมาอัปเดตโปรเน็ตในเดือนกันยายนปี หกสาม กันค่ะ ซึ่งเป็นโปรเน็ตเร็ว หนึ่ง เมก แบบราย สาม เดือน หก เดือน และก็ สิบสอง เดือนนะคะและทั้ง สาม โปรนี้นะคะ จะมีเงื่อนไขและก็รายละเอียดที่เหมือนกันบางส่วน และก็จะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันบางอย่างเช่นกันค่ะ เรามาดูเงื่อนไขที่เหมือนกันก่อนนะคะ เงื่อนไขที่เหมือนกันจะมีสองข้อดังนี้เลย เงื่อนไขที่หนึ่งนะคะ โปรนี้จะสมัครได้เฉพาะซิมแบบเติมเงินเท่านั้น และก็เงื่อนไขที่เหมือนกันข้อสองนะคะโปรนี้สมัครได้ทั้งซิมใหม่และก็ซิมเก่าเลย ต่อมาเรามาดูรายละเอียดที่เหมือนกันนะคะ รายละเอียดที่เหมือนกันก็จะมีสองข้อเท่านั้น ดังนี้เลย รายละเอียดที่เหมือนกันข้อที่หนึ่งนะคะ เราจะได้ใช้เน็ตที่ความเร็วเน็ต หนึ่ง เมกต่อวินาที แบบไม่อั้น ไม่ลดสปีด ไม่จำกัดปริมาณ และเรายังจะได้ใช้เน็ตกันแบบยาวๆนะคะ ที่ความเร็วเน็ตต่อเนื่อง และคงที่อยู่ที่ หนึ่ง เมกต่อวินาที และเรานะคะ ยังสามารถที่จะเปิดเน็ตทิ้งไว้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้เลยค่ะ โดยไม่โดนหักเงินเพิ่มนะคะ ต่อมารายละเอียดที่เหมือนกันข้อสองนะคะ ทุกโปรจะเป็นการสมัครรายครั้งต่อครั้ง ไม่มีการต่ออายุโปรอัตโนมัติ ก็คือเมื่อเราใช้งานเน็ตครบจบสัญญาทันทีค่ะ อธิบายอย่างนี้นะคะ ก็คือเมื่อเราใช้งานครบตามสัญญาที่เราได้สมัครไปแล้วนะคะ อาจจะเป็น สาม เดือน หก เดือน หรือ สิบสอง เดือน พอครบสัญญา สาม เดือน หก เดือน หรือ สิบสอง เดือนแล้ว ก็คือจบสัญญาทันทีค่ะ ถ้าเรายังอยากจะใช้โปรเน็ตนี้อีกนะคะ เราก็กดรหัสสมัครใหม่ได้อีกค่ะ ต่อมาเรามาดูรายละเอียดที่ต่างกันนะคะ รายละเอียดที่ต่างกันจะมี สาม ข้อดังนี้เลย รายละเอียดที่ต่างกันที่หนึ่งนะคะ ระยะเวลาในการใช้งานตามโปรเลยค่ะ มีทั้ง สาม เดือน หก เดือน และก็ สิบสอง เดือน ต่อมารายละเอียดที่ต่างกันข้อที่สองนะคะ ราคารวมภาษีจะแตกต่างกันตามโปรเช่นกันนะคะ ต่อมารายละเอียดที่ต่างกันข้อที่สามนะคะ รหัสในการสมัครก็จะต่างกันตามโปรเช่นกันค่ะ ทีนี้เรามาดูวิธีในการสมัครนะคะ สามารถสมัครด้วยตัวเองได้เลย รหัสในการสมัครในแต่ละโปรมีดังนี้เลย รหัสโปรเน็ต หนึ่ง เมก ราคา แปดร้อย บาท ราคารวมภาษีนะคะ จะอยู่ที่ แปดร้อย บาทเท่าเดิมนะคะ ต่อครั้งต่อ สาม เดือน สมัครกด ดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันเจ็ดสามเจ็ดเก้า ดอกจันหนึ่งแปดแปดหนึ่งห้าห้าสี่เหลี่ยม โทรออกค่ะ ต่อมานะคะ รหัสโปรเน็ตหนึ่งเมกราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท ราคารวมภาษีนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่าเดิมนะคะ ต่อครั้งต่อ หก เดือน สมัครกด ดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันเจ็ดสามสองแปด ดอกจันหนึ่งแปดแปดหนึ่งห้าห้าสี่เหลี่ยม โทรออกค่ะ ต่อมานะคะ รหัสของโปรเน็ตเร็วหนึ่งเมกราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาท ราคารวมภาษีจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่าเดิมนะคะ ต่อครั้งต่อ สิบสอง เดือน หรือ หนึ่ง ปี สมัครกด ดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันเจ็ดสามสองเก้า ดอกจันหนึ่งแปดแปดหนึ่งห้าห้าสี่เหลี่ยม โทรออกค่ะ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ